Bonjour สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้นะคะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ weekend เนาะจ้ะ เฮาก็จะมาเฮ็ดอันน่ะ ซ่อมแซมอันน่ะ เปลี่ยนผ้าเก้าอี้ใหม่แบบง่ายๆ ง่ายๆ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ถ้าว่ามีเก้าอี้แบบบ้านดาเด้อจ้ะ ดาจะมาแชร์นะ เพราะว่าอันน่ะ ค่าที่ว่าเฮาเอาไปจ้างเพิ่นเฮ็ดให้มันแพงหูดับตับไหม้เด้อพี่น้อง มีอะไรที่เราทำเองได้เราก็ต้องทำเองนะคะ เพราะว่าเป็นการประหยัดไปในตัวเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนแรกเลยนะคะ เราก็ต้องไปหาผ้ามาก่อน ว่าเฮาอาจจะต้องการผ้าแบบไหน ส่วนดาน่ะ ผ้าน่ะดาจะไปตลาดนัดเด้อพี่น้อง มันจั่งถูก อุปกรณ์เฮาก็มีสเตปเปิลนะคะ สีเขียวๆ ที่เขาแบบใช้สำหรับตีใส่กับไม้เนาะจ้ะ แล้วก็มีสว่านนะคะ เดี๋ยวดาจะอธิบายไปเรื่อยๆ เห็นบ่นี่พี่น้อง อันเก่าเขาก็ใช้สเตปเปิลตีรอบเลย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเขาก็เอาผ้ามาทับแบบให้ดูสวยงาม แต่ว่าดาจะไม่ทำแบบนี้เด้อบัดนี้เด้อ ดาจะทำแบบวิธีของดาแบบง่ายๆ ง่ายๆ พี่น้อง ผ้านี่ส่วนแรกนี่เฮาต้องเอาผ้าที่มันยืดหยุ่นง่ายนะคะ ผ้าที่มันยืดหยุ่นง่ายแล้วก็มันไม่กินบ่อมน้ำนะจ๊ะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเก้าอี้เนาะ เวลาเฮาทานข้าว อาจจะมีไวน์ มีน้ำ มีอะไรต่อมีอะไรหกใส่อันเก้าอี้เนาะจ้ะ เผื่อว่ามันจะแบบว่าไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยเนาะ เฮาก็จะเปลี่ยนแบบนานๆ ครั้ง เก้าอี้ดาชุดนี้นะ เป็นชุดแรกแล้วก็มาแบบนี้นะคะพี่น้อง มาได้แต่ 30 ปีแล้วพี่น้อง เบิ่งแหม สิบ่ให้เก่าจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ 30 ปีแล้วนะคะ คุณแม่ดาก็บ่นแล้วบ่นอีกว่า โอ้ย มันคือมาเปื้อนแท้เนาะ ดาก็ โอ้ย ไม่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เวลาเฮ็ดให้ลูกค้านะจ๊ะ <laughs> มีแต่เวลาเฮ็ดให้ลูกค้า แบบว่าเฮาก็แบบตกแต่งภายในเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นผ้าปูโต๊ะ เก้าอี้ ผ้าม่าน แม่นหยังก็แล้วแต่แบบคนมีสตังค์อะ เพิ่นมักสั่งแบบว่า เพิ่นมักแบบสั่งพิเศษสำหรับเพิ่นโดยเฉพาะแบบนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ไปหาซื้อทั่วไปเด้ มันแบบว่าอะไรที่มันเหมือนคนอื่นน่ะ คนรวยเขาจะไม่ชอบนะคะ เขาจะชอบแบบสั่งพิเศษเนาะจ้ะเนาะ ดาก็อันนั้นละ ลูกค้าก็ต้องประมาณนี้เนาะจ้ะ ทีนี้เราก็กลับมา เห็นบ่พี่น้อง เฮาเอาผ้ามาเสร็จเรียบร้อย เฮาตัดเนาะ ตัดให้มันกว้างกว่าหน้าเก้าอี้เฮาไปประมาณ 5-6 เซนติเมตรนี่แหละ เฮาก็เบิ่ง อันนี้เฮาจะบ่มีแพทเทิร์น หรือว่าแบบเก่ามา เฮาจะเอาแผ่นมันน่ะมาวางกางไว้โลดนะ เฮาก็มาตัด ตัดเสร็จแล้วเฮาก็หนีบสเตปเปิลอ้อมไปเบิดให้มันทั่วไป ตี agrafeuse นะคะ เสร็จแล้วตี agrafe ต้องใช้ agrafeuse สำหรับอันน่ะ ตีไม้เด้อจ้ะ ตี agrafe รอบเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็ใช้สว่านไฟฟ้า น็อตสองน็อตสามน็อตให้มันอยู่ดีๆ แล้วก็ นี่เห็นไหมคะ เวลาเฮาตีอันสเตปเปิลน่ะ ตี agrafe รอบแล้วมันจะออกมาเป็นประมาณนี้พี่น้อง เห็นบ่ นี่ เสร็จแล้วเฮาก็เอาไปซุบใส่บ่อนล็อกเดิมของเก้าอี้นั่นแหละ ล็อกเดิมแล้วเฮาก็มาตี หมุนน็อตแบบใช้น็อตไฟฟ้าเนาะจ้ะ นี่ ใช้น็อตไฟฟ้า แล้วก็นี่ สำหรับดานี่ก็ยืนกำกับเรื่องผ้า ส่วนฝีมือก็แม่นของพระเอก <laughs> เป็นไงคะ นี่เห็นบ่ เฮาสว่านออกมาแล้วเฮาก็ออกมา มันขาดเบิดเลยพี่น้อง เพราะว่ามันน่ะ 30 ปีแล้วเนาะจ้ะ โอ้ ชุดนี้ดาก็ซื้อ 30 ปีก็ โอ้ หลายตังค์อยู่เด้พี่น้อง ทีนี้ถ้าว่าเพิ่นมาจ้างดาเฮ็ดเนาะ ดาก็คิด นั่นแหละ บวกลบคูณหาร แล้วแต่เพิ่นจะโอเคหรือบ่โอเคเนาะ เฮาก็เสนอราคาเฮาไปตามแบบฉบับของเรานั่นแหละจ้ะ นี่แหละ สำหรับเพื่อนๆ นะ ดาเอามาแชร์ คันว่าต้องการรีโนเวทหรือว่าเฮ็ดให้มันน่ะ ออกมาสวยงามดูดี ก็เอาแบบนี้ล่ะพี่น้อง มีอะไรน่าสน แล้วก็สนใจหรือว่าบ่เข้าใจอันใด คอมเมนต์ถามไอดาได้เลยเด้อ เพื่อนๆ ที่อยู่แถวบ้านดานี่ แวะมานะคะ เดี๋ยวดาอธิบายให้แน่นกว่านี้ สวัสดีจ้า